สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหมู่เฮา จาวเหนือนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ พิทยาฟาร์มปูนานะครับ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการให้อาหารปูนะครับ มันมีเทคนิคยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นะครับ ผมจะเป็นอาหารเม็ดนะครับ เป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จะเป็นหน้าตาอยู่ประมาณนี้ครับ ท่านผู้ชมครับเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปนะครับ วิธีให้ก็หนึ่งตัวก็อยู่ประมาณสัก สามสี่เม็ดนะครับ เนี่ย ให้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองมาดูที่มีปูนะครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวดูด้านนู้นครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ ท่านผู้ชมให้พอประมาณนะครับ เดี๋ยว ให้เยอะเกินไปเดี๋ยวน้ำเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาบ่อถัดไปนะครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้บ่อถัดไปนะครับ เดี๋ยวมาให้อาหารปูใกล้ๆครับ อันนี้ จะมีพ่อแม่พันธุ์เยอะนะครับ บ่อนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ อันนี้ตัวใหญ่นะ ให้ไปเรื่อยๆครับ ประมาณ พอประมาณนะครับ หวานไปเลยครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเขาจะมากินเองนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนน้ำมาใหม่นะครับ เปลี่ยนตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนน้ำนะครับ ของปูนา น้ำใสนะครับ บ่อปูนครับ ด้านนี้ต่อครับ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาบอกมาบอกต่อไปครับ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์หลักเลยนะครับ ครับ ท่านผู้ชมคนไหนมีงานประจำหรือว่าจะเลี้ยงเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ แต่ผมผมเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับ นะครับ แรกๆเราก็ทำไอ้ บ่อก่อนนะครับ แต่จะลงทุนน้อยหรือว่าลงทุนมากก็อยู่ที่ท่านผู้ชมจะ มีกำลังมีเงินพอนะครับ แต่ของผมเริ่มจากประมาณกลางๆนะครับ ไม่เริ่มจากไอ้ใหญ่โตมากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเป็นค่อยไปไปนะครับ อันนี้เป็นบ่อเล็กนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ จำนวนปูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ อันนี้ผมแบ่งขายไปบ้างแล้วครับ นะครับเขาเริ่มออกมากินนะครับนะครับ เวลาเราให้อาหารนะครับ เราให้ตรงตัว ตรงกับตัวปูนะครับ เป็นไปได้นะครับ หรือว่าถ้ามันไม่ตรงกับตัวปูเดี๋ยวปูมันจะออกมากินเองนะครับ เดี๋ยวอาหารมันจะลอยไปติดกับไอตัวผนังปูนนี่ครับ แล้วปูมันจะออกมากินเองของมันนะครับนะครับ เดี๋ยวมันจะคีบไปกินนะครับ นะครับ ปูกินได้ทุกอย่างนะครับ นอกจากอาหารสำเร็จรูปแล้วก็จะมีเป็นพวกมะละกอหรือว่ากล้วยสุกนะครับ หรือว่าเป็นปลาป่นหรือว่าเป็นกุ้งก็ได้ครับ อันนี้ผมให้อาหารสำเร็จสำเร็จรูปนะครับ มันง่ายดีครับนะ ถ้าเป็นพวกผลไม้หรือว่าเป็นไอเนื้อสดหรือว่าเป็นกุ้งสดนะครับ ผมจะให้อาทิตย์ละครั้งนะครับ อันนี้เป็นบ่อเล็กนะครับจำนวนปู น่าจะมีประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบตัวนะครับ จะ จำนวนปูจะน้อยกว่าบ่อเมื่อกี้หน่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราให้อาหารปูกันไปสักพักเนาะ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ปูเริ่มออกมานะครับ ทยอยกันออกมาจาก ในกระเบื้องนะครับ เริ่มออกมากินอาหารนะครับนะครับ อันนี้ตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ผมมา ถ่ายพ่อแม่พันธุ์ให้ดูว่า วิธีการกินอาหารของปูมันเป็นยังไงนะครับ นะครับ อันนี้เขาจะค่อยๆเอา นะครับ เอาอาหารไปกินนะครับนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นบ่อปูนนะครับ ที่ผมเลี้ยงนะครับ ผมเลี้ยงอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ อยากจะมาเลี้ยงปูนานะครับ เป็นปูนาน้ำใสนะครับ วิธีการเลี้ยงง่ายๆนะครับ ทางฟาร์มผมนะครับ มีวิธีการสอนง่ายๆนะครับ เป็นแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้กับ ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ว่าวิธีการเลี้ยงปูมันไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับ มันต้องมีเทคนิคในการเลี้ยงนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาทางเพจผมนะครับ พิทยาฟาร์มปูนาหรือว่า ทางไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้นะครับ การเลี้ยงปูนาไม่ได้ยากครับเนี่ยครับ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ ในการให้อาหารนะครับ เราให้อาหารแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ออกมากินเองนะครับ อันนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ปูก็จะปรับสภาพตัวเองให้กับเข้าตามฤดูกาลของเขานะครับ นะครับ ทางเชียงใหม่ตอนนี้หนาวมากเลยครับ สนใจนะครับ ติดต่อมาทางเพจผมได้นะครับ พิทยาฟาร์มปูนานะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้มาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับ นะครับ ปูเริ่มออกมากินอาหารกันแล้วครับ อันนี้ผมไม่เลี้ยงแน่นจนเกินไปนะครับ บางทีเลี้ยงแน่นจนเกินไป บ่อเราไม่เพียงพอต่อจำนวนปูนะครับ เดี๋ยวมันจะกัดกันนะครับ จะให้ปู ตายได้ง่ายขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะ บอกเทคนิคการให้อาหารปูนาประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาบอกเทคนิคการเปลี่ยนน้ำปูนะครับ ปูนาน้ำใสนะครับ ในบ่อปูนนะครับ ว่าผมจะมีเทคนิคการเปลี่ยนน้ำยังไง แล้วก็ใส่น้ำประมาณไหนนะครับ เพื่อที่จะให้ปูปรับสภาพของตัวเอง ในช่วงของหน้าหนาวนะครับ ว่าเราให้น้ำประมาณไหนนะครับ สูงประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ